สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะเจอกับผมเองโอ๊ตนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ก็จำชื่อไม่ได้ เราจะมาเล่นเกมแบบ ในตามใน TikTok เนี่ยนะครับ นี่แบบเอาของใส่ให้เพื่อนจะเอาสองใส่ หรือว่าเราจะเอาเพิ่ม เพื่อน หรือว่าเราก็กดผิดไม่เอาเราเริ่มใหม่หมดเลยนะ เริ่มใหม่ไม่ใช่เลเวลนะ เริ่มใหม่ว่าเราต้อง ใช้ของอันไหน นะ เอาแฮมเบอร์เกอร์ไป ไม่พอใจ เอา นี่ ประมาณเกมแบบนี้นั่นแหละครับ ต้องดูโฆษณาไหมครับไม่ดูครับ เฮ้ย ลูกบอล ซื้อ ตัวการลูกบอลหรือเปล่า ไม่พอใจ ไม่พอใจ เอามา นี่แบบนี้นั่นแหละ แล้วก็เล่นไปอะ เกมนี้มันได้ตังค์เยอะมาก ไม่ใช่ตังค์ของจริงนะในเกมอะ เอาพิซซ่าไหมล่ะเอาพิซซ่าไหมล่ะเอาพิซซ่า เพิ่ม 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 มา <laughs> ได้โคตรเยอะ เกมนี้ก็สบายชิวๆนะฮะ ผมจะอัดถึง5นาทีหรือว่า8นาทีก็พอแล้วครับ อัดดีไหม ไม่พอใจ ไม่พอใจ เฮ้ย ไม่พอใจ เอามา เกมก็เป็นแบบนี้แหละไม่อธิบายอะไรมากตั้งไกลไหม แต่มั่ว ไม่ชอบ ตั้งไกลไหม ชอบ เอาเพิ่ม เพิ่ม มา ในเงินโคตรเยอะว่ะ สามารถซื้ออุปกรณ์ได้ ซื้อลูกบอลมา ซื้อนี่มา ต้องการรองเท้าไหม ต้องการรองเท้าไหม ไม่เพิ่ม เพิ่ม อันนี้ลูกบอล2อัน เพิ่ม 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 มา ไม่ ลงไหม ดินสอ ดินสอ ลูกบอล อันนี้เพิ่ม เพิ่ม หลอดตรงนี้ว่าตรงนี้คือว่าแย่อันนี้ก็ได้อยู่ ถึงเอาถึงสีเขียวถึงจะได้เงินเยอะกว่านะคะ เอาแล้วกัน เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคมา ถ้าถึงสีเขียวแล้วสีเหลืองก็ได้นะแต่สีแดงก็ไม่รู้นะ ซื้อนาฬิกาไหม ไม่ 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 หัวใจ หัวใจ ดินสอ เพิ่ม เพิ่ม มา ก็เล่นผ่านไปอย่างชิวๆนะ ตอนนี้เรามีฮอทดอกแล้วครับ มา เอามา ไม่พอใจเลย กูไม่พอใจ เอามา เอามาให้หมด เอ้ย เอาให้หมดมาให้หมด นี่ มีลำโพง เพิ่ม เพิ่ม ไม่เอาเพิ่ม ขอบคุณ ผมว่า ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นอันนี้ต่อนะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ตอนนี้ขอลาไปก่อนทุกคนกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณด้วยว่า 300 เด็กนะคะ หรือเปล่าวะ ช่างมาเถอะนะครับ ตอนนี้ขอไว้ก่อน เดี๋ยวรอหน้าตอนที่2